ค่ะทุกคนวันนี้คือวันนี้นะคะน้องมิลินก็จะมาตำไข่กันค่ะนี่
เดี๋ยว อ่ะ ไหนคะ
แบบนี้ได้นะคะ
ตำให้ละเอียดเลยค่ะตำไข่เอาไปทำอะไรคะ
ยา เอามาใส่ต้นไม้ค่ะใส่เป็นปุ๋ยค่ะเป็นไข่พืช
อ๋อ โอ้ เอาไปใส่ต้นไม้นะคะ อ่ะพี่น้องพากินช่วยพี่นะ ผักไม่ต้องใส่ไป
ใส่ไปได้ค่ะ เป็นไข่พืชใส่ให้หมดเลย
อ่า เจ๊ <laughs> อ่ะช่วยกันช่วยกัน
ใส่มาเยอะๆเลย
ตำทีเดียวเลยเหรอคะ
ตำทีเดียวเลยก็ได้นะคะเพราะแบบได้เร็วดีค่ะ
อืม ได้เร็วดี
ใส่ไปหมดเลยก็ได้
<laughs> อ่า ไข่เยอะมากเลยค่ะบ้านเรา
ใช่ค่ะเพราะเรากินไข่แล้วก็ซื้อมาจนเปลือกไข่เยอะก็เลยเอามาตำได้ค่ะ
เอามาตำเรามีต้น
แล้วก็เก็บเอาไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะไม่งั้นมันจะเหนียว
เหรอคะต้องตากแดดด้วยไหม
ต้องตากด้วยค่ะต้องตากให้มันแบบแห้งสุดเลยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจับมันไปแล้วมันก็จะใส่ไข่อะไรก็ได้แล้ว เดี๋ยวเรามือเราจะแบบเปื้อนนะคะจะมัน
อืม
เหม็นคาว